คำพยากรณ์ดวงชะตาชาวราศีมิถุน มิถุนาพารวย พ้นวิกฤต 3 เรื่องดีต่อใจ มีเกณฑ์เกิดขึ้นสูง พลิกชะตา หยิบเงินจับทอง สวัสดีชาวราศีมิถุนทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังกันเป็นครั้งแรก สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้น ทิศทางของดวงชะตาในเดือนนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์จะไปได้ดีเลยทีเดียว จะพบเจอกับเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นกับตัวท่านนั้น ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีต่อใจท่านหลากหลายเรื่องด้วยกัน ดาวสำคัญที่มีอิทธิพลมีผลกับดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ ก็คือดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพระเกตุ ซึ่งดาวพระเกตุนั้นไม่ถือว่าเป็นดวงดาว แต่ดาวพระเกตุนั้นจะมีอิทธิพลกับดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีอย่างแน่นอน สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ ต้องบอกว่าก็มีทั้งเรื่องราวที่ดีและมีเรื่องราวที่ท่านต้องระมัดระวัง ก็จะมีทั้งสองเหตุการณ์นั้นควบคู่กันไป แต่ในคลิปนี้เราจะพูดถึงแค่เรื่องที่ดีต่อใจกับท่านเท่านั้น ซึ่งเรื่องที่ดีต่อใจกับท่านภายในเดือนนี้ มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่าน 3 เรื่องด้วยกัน ซึ่งถือว่า 3 เรื่องนี้หากเกิดขึ้นมาแล้ว ดวงชะตาของท่านนั้นจะพบเจอกับสิ่งที่ดี พบเจอกับเรื่องราวที่เป็นมงคล ทำให้ท่านสบายอกสบายใจอย่างแน่นอน เรื่องที่ 1 ชาวราศีมิถุนภายในเดือนนี้ ปัญหาที่อยู่ในใจของท่าน ปัญหาที่คาใจท่านในเดือนนี้ จะถูกเคลียร์จะถูกสะสาง สำหรับในข้อนี้ค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่าปัญหาต่างๆที่อยู่ในใจ อะไรที่สุมอกชาวราศีมิถุนอยู่ ในเดือนมิถุนายนนี้จะมีโอกาสได้พูดคุย มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจ หากจะพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆ ที่ชาวราศีมิถุนนั้นไม่สามารถทำงานตัวนี้ได้ ทำงานชิ้นนี้ได้ หรือระบบงานแผนงานต่างๆ ชาวราศีมิถุนไม่เข้าใจ ไม่สามารถที่จะทำงานได้ ในช่วงต่อจากนี้ไปจะมีคนเข้ามาอธิบาย มีคนเข้ามาแก้ไข เข้ามาช่วยเหลือให้ชาวราศีมิถุนนั้นไขข้อข้องใจได้ ทำให้ท่านนั้นสามารถเข้าใจงานทะลุปลุโปร่ง ทำให้ท่านสามารถทำงานที่ยากขึ้นได้ ทำงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้นได้อย่างแน่นอน ทำให้ท่านนั้นมีการทำงานในรูปแบบงานที่ซับซ้อนไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมา หรือแม้แต่ปัญหาที่ชาวราศีมิถุนนั้นมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหาไม่ลงรอยต่างๆทำให้งานนั้นเกิดปัญหาในช่วงอีกไม่นานนี้จะมีคนเข้ามาแก้ไขจะมีคนเข้ามาเป็นตัวกลางเข้ามาเชื่อมระหว่างเพื่อนและตัวของชาวราศีมิถุนให้กลับมาพูดให้ปรับความเข้าใจ เพื่อที่งานจะไปต่อได้เชื่อว่าในช่วงถัดจากนี้ไปปัญหาที่สุมอกชาวราศีมิถุนอยู่ในอีกไม่นานนี้ในเร็ววันนี้ก็จะมีการเปิดอกคุยกันมีการปรับความเข้าใจกันก็มีเกณฑ์ที่ปัญหาต่างๆนั้นจะเบาบางและทุเลาลงแต่ปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวเพื่อนบ้านสมาชิกคนในครอบครัวเครือญาติต่างๆในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปชาวราศีมิถุนตัวท่านก็มีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคนที่เคยมีปัญหากันเรื่องราวต่างๆนั้นจะถูกพูดถึงกันอีกครั้งอะไรที่คาใจปักใจกันอยู่จะต้องมีการพูดมีการเคลียร์จะมีคนกลางเข้ามาเป็นสื่อกลางทำให้หลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะออกไปในแนวทิศทางที่ดีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆก็มีเกณฑ์จะจบมีเกณฑ์ที่จะเคลียร์กันได้ภายในเร็ววันนี้ เรื่องที่สองที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนภายในเดือนนี้ก็คือ เดือนนี้ชาวราศีมิถุนนั้นจะมากับดวงจะมากับความโชคดี สำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ต้องบอกว่าคำว่าดวงดีคำว่าโชคดีนั้น ไม่ใช่หมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเพียงอย่างเดียวแต่คำว่าดวงดีคำว่าโชคดีนั้นค่อนข้างที่จะครอบคลุมในหลายๆอย่าง สำหรับชาวราศีมิถุนหากจะพูดถึงเรื่องโชคลาภในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้พบเจอกับโชคลาภในรูปแบบต่างๆมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินขวัญถุงมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายทั้งหมดก็เกิดขึ้นได้ชาวราศีมิถุนดวงชะตาของท่านนั้นจะได้โชคลาภก็ต่อเมื่อ ทุกอย่างต้องเกิดจากความบังเอิญความไม่ตั้งใจ หรือแม้แต่คนที่ถูกโฉลกกับท่านก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่อยู่ในเพศเดียวกันกับท่านถือว่าเป็นคนที่เสริมดวงให้พลังให้คุณมีเกณฑ์จะนำพาให้ท่านนั้นพบเจอกับโชคลาภได้ หรือแม้แต่การทำงานการใช้ชีวิตต่างๆจังหวะโอกาสดีๆ จะเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือแม้แต่ตัวท่านเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่อันตรายสถานที่ที่เสี่ยงท่านก็จะพบเจอกับคำว่าแคล้วคลาดปลอดภัยจะมีเหตุการณ์บางอย่างหรือจะมีอะไรมาดลจิตดลใจให้ท่านนั้นต้องมีเหตุให้ออกจากจุดที่อันตรายให้เปลี่ยนแปลงทิศให้เปลี่ยนแปลงที่อยู่ก็ทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ก็ต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้ชาวราศีมิถุนนั้นจะมีทั้งโชคลาภและมีทั้งโชคดี ที่จะเข้ามาพร้อมๆกัน 3. ชาวราศีมิถุนภายในเดือนนี้ ท่านจะพบเจอกับความสมหวังสมปรารถนาในหลายๆเรื่อง สำหรับในข้อนี้ชาวราศีมิถุนท่านใดที่มีความคิดมีไอเดียมีโปรเจกต์อยู่ในความคิดอยากจะลงมือทำอยากจะลองสัมผัสกับงานในความคิด ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นจะเป็นก้าวแรก ท่านมีเกณฑ์สูงที่จะได้ทำอย่างที่ท่านตั้งใจอาชีพที่ท่านถนัดอาชีพที่ท่านรักไม่ว่าจะเป็นงานเสริมงานอดิเรกงานสำรองต่างๆในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้สัมผัสกับงานเหล่านั้นอย่างแน่นอน ผลตอบแทนก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นกัน ต้องเชื่อว่าชาวราศีมิถุนนั้นในเดือนนี้ ท่านจะได้จับได้ทำกับสิ่งที่ท่านปรารถนามานาน และชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้หากท่านต้องการที่จะพูดต้องการที่จะคิดในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ความคิดความอ่านของท่านนั้นจะเป็นที่ยอมรับในคนหมู่กว้าง หากในช่วงที่ผ่านมาหากจะเป็นการทำงานไม่ว่าจะเป็นไอเดียของท่านในการสร้างงานชนิดใหม่ๆหรือแม้แต่การแก้ไขปัญหามีความคิดที่เสนอไปก็ถูกปัดตกทั้งหมดไม่มีใครให้ความยอมรับไม่มีใครสนอกสนใจแต่ในช่วงถัดจากนี้ไปไม่ว่าชาวราศีมิถุนจะพูดหรือจะมีความคิดอะไรก็แล้วแต่จะมีคนให้ความสนใจจะมีคนให้ความนับถือก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเปลี่ยนจากในเมื่อครั้งอดีตเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือความอ่านของชาวราศีมิถุนในช่วงนี้จะได้เป็นการยอมรับในคนหมู่มาก ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดงานต่างๆวิธีแก้ไขงานต่างๆในตอนนี้ความคิดความอ่านของท่านนั้นจะเป็นที่สนใจมีเกณฑ์จะได้เข้าไปประชุมมีเกณฑ์จะได้เอานำความคิดของท่านนั้นไปใช้ต่อยอดในธุรกิจหรือในองค์กรต่างๆส่วนในคำพูดของชาวราศีมิถุนนั้นในช่วงถัดจากนี้ไปพูดอะไรคนก็มีเกณฑ์จะหลงเชื่อมีเกณฑ์ที่คนนั้นจะให้ความเคารพ คำพูดคำจาของท่านในช่วงนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ชาวราศีมิถุนตัวท่าน เริ่มที่จะมีความสำคัญในองค์กรในหน่วยงานหลายคนเริ่มพูดถึงตัวท่านในแง่ที่ดีก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงถัดจากนี้ไปการงานของท่านไม่ว่าจะเป็นความคิดความอ่าน ทั้งหมดจะได้รับความยอมรับ ก็ต้องบอกเลยว่าในนาทีนี้ชาวราศีมิถุนนั้นในด้านการงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันนั้น ถือว่าค่อนข้างมีคนที่เกรงอกเกรงใจเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้ง3เรื่องราวนี้มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนในเดือนนี้มากเป็นพิเศษ ก็ต้องบอกว่าหากทั้ง3เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ชาวราศีมิถุนนั้นถือว่าจะพบเจอกับสิ่งที่ดี จะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับเรื่องที่ดีต่อใจ และสำหรับชาวราศีมิถุนท่านใดในช่วงนี้หรือณปัจจุบันนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จะทำอะไรก็ติดขัด จะทำอะไรก็ไม่สะดวก มีปัญหาต่างๆสารพัด ขอให้ท่านทำเพียง2วิธีนี้ แล้วดวงชะตาของท่านจะปรับไปอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างที่ติดขัด ท่านก็จะสามารถผ่านพ้นได้ทั้งหมด เรื่องที่1ให้ชาวราศีมิถุนนั้น อธิษฐานกล่าวขอขมาครูบาอาจารย์ การกล่าวขอขมาครูบาอาจารย์นั้น ในครั้งอดีต เราอาจจะเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนตั้งจิตให้มั่น ลูกศิษย์ขอขมาครูบาอาจารย์ ในครั้งอดีตนั้นลูกศิษย์เคยทำอะไรไม่ดีไว้ ไม่ว่าด้วยกายวาจาใจ ลูกศิษย์มาขอขมา ขอให้ครูบาอาจารย์อโหสิกรรมให้ ขอให้ครูบาอาจารย์เปิดทางให้ลูกศิษย์นั้นมีทางก้าวเดินในการใช้ชีวิต มีทางก้าวเดินในการทำงาน ขอให้ลูกศิษย์นั้นมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ข้อที่2ชาวราศีมิถุนนั้นท่านควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระ และกรวดน้ำแผ่เมตตาให้เป็นประจำ ซึ่งการสวดมนต์ไหว้พระนั้น ท่านควรที่จะสวดบทอิติปิโส และควรที่จะสวดบทชินบัญชร ในการกรวดน้ำนั้นท่านควรที่จะสวดบทอิมินาบทใหญ่ ซึ่งถือว่าการกรวดน้ำอิมินาบทใหญ่นั้น เป็นการแผ่บุญกุศลไปทั่วทั้ง3ภพ3ภูมิ ต่อไปนี้อะไรที่ติดขัดต่อไปนี้ก็จะดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งเคล็ดลับที่นำมาฝากกันทั้งสองข้อนี้ คนโบราณโบราณคนเก่าคนแก่ ถือว่าให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในช่วงนี้ ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ และก็กดติดตาม เพื่อเวลาที่เราลงคลิป ใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้ท่านได้เข้ามารับชมรับฟังได้ในทันที แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ